หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน โอเคเดี๋ยวเช็คก่อน เช็คงานก่อน นี่ครับก็
เดี๋ยวตั้งสกี
เบื้องต้นก็เทสดูฮะ ผ่านครั้งแรกทางปาล์มนะครับ ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน นะครับก็โหดดี ต้องเอาให้เป็นหน่อย เพราะระดับสกีพี่ว่ามันโอเคแล้วล่ะ ก๊อฟถ้าเกิดเจอของใหญ่อ่ะเองเล่น ให้พีโอลอยนิดนึง ปั่นผิวก่อน นะเพราะถ้าเล่นตอเลยมันเจอของใหญ่เหมือนกับว่าเฉียดเฉียดอ่ะ เหมือนปาดหน้าเค้กก่อนอ่ะ นี่ครับนี่ก็เชิดนะไหนการดูดิการพอก่อน เอาขึ้นอีกเหรอ เดี๋ยวดูครับ โอเค ไปตามสบายว่าต่อ ไล่ไปเรื่อยถ้าเอาใบดันดินต่ำก๊อฟเอาใบดันดินต่ำหน่อยสแกนดินเหมือนเราไล่ระดับพื้นก่อนอ่ะคือใบดันดินเนี่ย เอา ตอนนี้เราตั้งใบดันดินประมาณ สูงจากพื้นประมาณ20 เซนนะครับ เพื่อจะกรองงาน นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงต่อ คลิปนี้3 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปอื่น